สวัสดีค่ะพี่น้อง บ่มีหยังดอกค่ะ พามาระเบียงข้างบ้านนี่ มารอท่าเบิ่งหมีค่ะพี่น้อง จักมันสิมาหรือบ่มาค่ะ เมื่อวานนี่ถ่ายบ่ทันพี่น้อง เมื่อวานนี่มันมาค่ะ มันมาแล้วมันก็มาปีนต้นไม้ เบิ่งเด้อเดี๋ยวจูลี่สิให้เบิ่งค่ะ พอดี มื้อนี้ก็เลยลองออกมารอเบิ่งค่ะ ว่ามันสิมาหรือบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจูลี่สิให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ พู้นพี่น้อง นั่น เมื่อวานน่ะมันปีนต้นไม้ต้นนั่นล่ะค่ะ ถ่ายบ่ทันแหมพี่น้องเบิ่งเดี๋ยวจูลี่สิซูมให้เบิ่งเด้อค่ะ นั่น นี่ เมื่อวานมันมา เมื่อวานมันมาก็มาปีนต้นไม้ต้นนั่นล่ะค่ะ นี่ เสียดายถ่ายบ่ทันค่ะ มื้อนี้จูลี่ก็เลยพาพี่น้องออกมายืน ออกมายืนท่าเบิ่งมันสิมาอีกบ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> ข้างบ้าน ทางจูลี่ไปเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ ทางจูลี่ออกไปข้างบ้านไปเก็บเห็ดไปทางนั้นล่ะค่ะ ทางเดียวกัน นะเดี๋ยวจูลี่สิให้เบิ่ง เบิ่งบริเวณรอบๆเนาะค่ะ นี่ ข้างบ้านจูลี่เด้อพี่น้องเด้อ จูลี่ที่ว่าพาเลาะไปเก็บเห็ดข้างบ้านก็สิไปทางนั้นล่ะค่ะ ทางหมีมันมาล่ะพี่น้อง เมื่อวานนี่มันก็มาช่วงนี้ล่ะค่ะ เบิ่งให้เบิ่งอัน บรรยากาศมื้อนี้ค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใสดีเทิง แดดเปรี้ยงๆอยู่พี่น้อง พู้นน่ะภูเขา นั่น อันนั้นเมาท์เบเกอร์เด้อค่ะพี่น้องนะที่มีหิมะเต็มอยู่นะค่ะ จูลี่เคยพาขึ้นไปเล่นเทิงเขาเคยถ่ายให้เบิ่งอยู่ค่ะ นี่ อากาศมื้อนี้ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใสเมื่อวานนี่เป็นสีครึ้มๆ ฝนตกตอนเช้า มื้อนี้อากาศดีดีค่ะ นี่ก็วิวทั้งหลังบ้านเนาะพี่น้องเนาะ นี่เอามากันไว้เด้อพี่น้องปกติหมีมันเคยเข้ามานี่เด้อพี่น้องนี่เอามากันไว้คันมันเข้ามาเฮาสิได้ได้ยินเสียงมันบ่แม่นหยังดอกค่ะ <laughs> มันก็กันอิหยังบ่ได้ดอกแต่ว่าคันคันมันสิเข้ามานี่เฮาก็สิได้ยินเสียงเนาะค่ะพี่น้อง พุ่นเด้อพี่น้องหม้องจูลี่วางขายบลูเบอร์รี่ก็ได้อยู่ข้างล่างพุ่นเด้อเบิ่งสิซูมให้เบิ่ง พุ่น นั่นพี่น้อง หม้องจูลี่วางขายบลูเบอร์รี่ จูลี่บ่ทันได้เก็บเด้อค่ะมื้อนี้ ตอนนี้ก็ประมาณ หกโมงสี่สิบแล้วค่ะ ยังบ่ทันได้ปิด ยังเปิดอยู่เพราะว่า มันยังอันนั้นอยู่มันยัง มันยังบ่ทันมืดเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะก็เลยบ่ทันได้ลงไปเก็บค่ะ ถ้าเทียมมีลูกค้า นั่นเด้ลูกค้ามาอีหลีพี่น้องอันนี้ นั่น ลูกค้าเข้าลูกค้าเข้า <laughs> ไป ไปเบิ่งดูไปเบิ่งความเสียหายพี่น้อง <laughs> ลูกค้าซื้อกล่องอันสิบสองเหรียญค่ะพี่น้องกล่องหนึ่ง วังหนึ่งหั่นนะ สลักษณะเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ได้ค่ะบ่มีหยังหลายค่ะ พาออกไปเบิ่ง ไปจอบเบิ่งหมีน้อยแล้วก็บ่บ่ทันเห็นบ่มีดอกค่ะ แล้วก็ ให้เบิ่ง ลูกค้าวังหนึ่งหันน้อยหนึ่ง <laughs> เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้บ่มีหยังหลายค่ะ <laughs> สั้นกับคลิปนี้ก็เสียไว้เท่านี้เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกเม่นทุกไลค์ทุก ซับสไครบ์ด้วยค่ะพี่น้องเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปละค่ะพี่น้องบ่มีหยังหลายค่ะพามาจอบเบิ่งหมีน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ไปละบ๊ายบาย